เมื่อกี้หกหนึ่งเห็นไหม สามเจ็ดแล้วก็มาหกหนึ่ง แล้วมาหนึ่งเจ็ดอีกได้ นี่มันเป็นไปได้
หนึ่งเจ็ดสวยเนาะ
หนึ่งเจ็ดคือเลขตัวเดิมอ่ะ โอ้ถ้ามาทั้งปีก็ต้องยอมรับ
ส่วนเลขล่างอ่ะลุง
เลขล่างเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เลขล่างจะให้ดูแล้วไปทำการบ้านใครจะชอบอะไรกันแล้วแต่ชอบนะปกติจะ
อืมบอกแล้วนะ
ปกติจะไม่เปิดเผย
บอกเนี่ยเว้ยพอฮอดถึงไง
เลขล่าง ตามผมเช็ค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 อินเช็คอะไรดูแล้วความเป็นไปได้มีแค่เดี๋ยวนะ สองสองแปด เก้าสองแปด
รูดรูดสองอ่ะ
สองแปดกับเก้าสอง นะสองแปดกับเก้าสอง
ชอบสองงั้น
รูดสองได้ไหม
คือมันจะแต้มเดียวนะสองแปดแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งคือเก้าสองคือ ให้ดูมุมมองนี้ผมเพิ่งมานั่งดูเอาเขาเขามาซ่อนอยู่ตรงนี้เองเนาะเลขล่างเนาะว่างั้น ก็ดูหลักหน่วยเขาจะมาเก้าศูนย์ เก้าศูนย์สาม เลขหลักหน่วยเขาจะมาอย่างนี้ นะครับ นั่นแหละกลับหัวกลับหาง
อืม
เก้าศูนย์สามทุกครั้งที่ที่ลงลงตำแหน่งนี้มันจะมีคู่ตลอดนะมีคู่ตลอดให้เห็นเลยนะ อ้าวไหนล่ะ <laughs> พอเปิดแผ่นยาว เอาว่า เก้าศูนย์สามแปด แปดตัวนี้ออก สามแปดเนาะ
ครับ
แต่สามตัวนี้ออก
แปดสามบอก
แปดสามพอมาเชื่อมแปดตัวนี้ออกแปดสามคือซ้ำตัวเก่า พอเข้าไปห้าตัวนี้ออกเก้าห้า พอเข้าเจ็ดตัวนี้ออกห้าเจ็ดเชื่อมวันนี้เขาจะเชื่อมอีกหรือเปล่าถ้าไม่เชื่อมคือหลุดหลุดหลุดการเชื่อม เจ็ดอาจจะหลุดไปบนปั๊บก็นี่เห็นตัวตั้งคือห้าเจ็ดนี่ทะแยงแล้ว สองแปดคือทางตรงนอกเขาจะบิดเปลี่ยนหลักหลักสิบหน่อยก็น่าจะเป็นเก้าสองไม่เกินนี้
เจ็ดสอง
เก้าแปดก็ได้แบบนี้ไม่เกินนี้สามตัวนี่สองกับเก้ากับแปดน่าจะเป็นเลขล่าง แต่ส่วนห้าเจ็ดรับสองแปดต่อพ่วงเลย แล้ววันอะไรวันเลือกตั้ง เน้นอีกครั้งวันเลือกตั้ง
เหมือนโอลิมปิกไหม <laughs> มาตรงๆเลย
วันเลือกตั้งนะจ๊ะ
ใช่
คนบอกว่ามันออกยาก
ชวนคนไปใช้สิทธิ์นะ
คอยดู อะไรที่มันออกยากมันก็จะออกคอยดูนะ
อ่า แล้วก็ชวนคนหาซื้อลอตเตอรี่ด้วยชวนคนไปใช้สิทธิ์
นะครับก็ชวนคนไปหา ก็น่าจะมีโชคลาภเกี่ยวกับ เลือกตั้งอบตนี่แหละนะก็ลองดู
ครับ
ผมเล็งถ้าถ้าเพี้ยนก็ไม่เกินแต้มเป็นเก้าสอง ไม่เกินนี้นะตามมุมมองนะหรือเก้าเก้าแปด
ขึ้นลงปะ ขึ้นลง
สองกับเก้ากับแปดนะจับคู่เอาพูดง่ายๆเลขล่าง
สองแปดยืนหลักขึ้นก็สองเก้าลงก็สองเจ็ดปะ
แต่ปกติอยากให้รูดนะสองเป็นไปได้
รูดสอง
อืมล่างนะฟังไว้ล่างล่าง
รูดสอง สองสองน่าจะแบเบอร์มากกว่าอาจจะเป็นสองสี่บันเกิดผมก็ได้
ครับ
หรือสองแปด ก็วันเกิดเจ้าสองเก้าก็พอได้อีกแบบเนี้ยเป็นเลขที่คนตามคือถ้าเลขยังวนอยู่ที่เดิมเราก็ต้อง
มันออมออมแอมแอมกันเนาะ
ไปดูดินน้ำลมไฟแล้วก็จัดอันดับหนึ่งเลยดินน้ำลมไฟ น้ำ แต่นี้มีปัญหา หนึ่งกับเจ็ดคือตัวเดียวกัน
ใช่
ถ้าเราจะเขียนเป็นเลขหนึ่งคือให้เข้าใจว่าบางครั้งอาจหนึ่งกับเจ็ดอาจจะมาร่วมกันเลยจบไปเลยอ่ะ
ครับ
คือเป็นเลขที่แปลกมากช่วงนี้ ก็เลยตัวบนผมก็ยังงงอยู่แต่ว่ามาตัวเก่าคือไม่เกินหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าประมาณนี้เพราะจูนเข้าไปที่แปดหลักแสนน่ะรู้สึกว่าตัวเลขจะไปพัวพันอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเขาหลุดเป็นเจ็ดเก้าก็ถือว่า ถือว่าเป็นตัวเดิมอ่ะหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
ถ้าชอบตัวหัวก็เน้นให้แปดหลักแสนไปเลยนะ
โอ้ถ้ามาแปดหลักแสนก็ถือว่าเข้าสเต็ปแล้วและจะเป็นการบ้านที่ยากมาก
มัน มันวนเข้ามาจุดเดิมแล้ว
เออมันวนมาที่เดิมแล้วก็จะเป็นการบ้านที่เรายากเพราะว่าเรา เคยอ่านทะลุแปดหลักแสนแต่ทีนี้ถ้ามาอีกผมจะปวดหัวทันทีเลยอ่ะงวดนี้
ขอให้มา
<laughs> ครบทุกตัวแล้ว ถ้าเราซื้อหนึ่งเจ็ดเราก็ซื้อเจ็ดเจ็ดก็ได้จ้ะลองลองดูจ้ะฝันลองไปเสี่ยงดูก่อน
สามตัวก็ เจ็ดเจ็ดหนึ่งปะ เชียร์อย่างเดียวเลย
อ๋อมดขึ้นเต็มตัวเด็กก็หนึ่งแปดละจ้ะ ผมตีไปตามแมงนะมดเป็นแมลงมีแปดขา
มันมาสไตล์เดิมเลยนะเราว่าหนึ่งแปดหนึ่งมันมาหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่แหละงวดนี้แหละ
อ๋อคือถ้าสองมาคือเลขล่างนะเป้าเป้าเป้าที่ผมชี้ให้ ถ้าเขาดันเข้าสองคือรูดได้แต่ที่อยู่ข้างๆจะมีหลายตัวนะมีกี่ตัวเนาะ ข้างๆเลขสองจะมีอะไร มีสองห้า
สองเจ็ด
สองห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองหกมีแค่นั้น ข้างเลขสองจะมีไม่กี่ตัวนะนี่ สองแปดสองห้าสองเก้าสองหก สองเจ็ดมีแค่นั้น
นี่ลุงต้องตีกรอบเลขล่างไปเลยดีกว่า
อืมมันตีอยู่มันแล้วแต่ก็ main main moment เขาอยู่ที่เลขสองหลักสิบ
เออ
แล้วก็จับอ้อมนี้ไม่น่าพลาดนะเลขสองตัวนะ
มี
ลอตเตอรี่น่าจะได้
ห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้าเกือบครบทุกตัว
คือเรา ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกไม่ออกแต่ว่าผมนั่งมองดูแล้วเอ้าทำไมเลขเขาต้อง มาบังคับที่ตัวเชื่อมตรงนี้รู้สึกว่าจะเข้าทุกตัว
ครับ
พอเชื่อมตัวเลขเป็นกลุ่มนี้แล้วตัวนี้มันเดินย้อนไปมาหลายครั้งแล้วผมก็จำได้
อืม
ผมมานั่งดูอีกรอบอ้าว ทำไมเขามารับมุกทะแยงอย่างนี้เนาะ พอเก้าห้าปั๊บเชื่อม เชื่อมเชื่อมห้าเป็นห้าเจ็ดปั๊บ ตัวต่อไปคือเขาจะเปลี่ยนทั้งสองตัวคือเอาตัวมาแทรกก็จะมีสองแปดเก้าสองแค่นั้น ถ้าสองมาหลักสิบถือว่าตรงมากแล้วก็รูด เราไม่รูดละมั้งเลขไม่กี่ตัวเอง
ครับ
สองหกสองห้าสองแปด สองเจ็ดสองเก้าแค่นั้นเองมีแค่นั้นจะเข้าทางไหมเข้าทางอยู่
อืม
ถ้าเมื่อกี้ออกสามเจ็ด โอ้โหหนึ่งหกเจ็ดไปมาแล้วก็เหลือแต่แปดเก้าละสามแปดเก้าเป็นไปได้เป็นไปได้
ยอดกฐินที่ ร่วมเล็กๆน้อยๆร่วมสมทบ
อ่าคือมาแบบเก็บตกอะเก็บตก
ให้ลูก ให้ทีมงาน
ตอนแรกเราก็ดูว่าแล้วก็ไปร้อยเอ็ดแล้วก็ไปนะไปอำเภอปราสาทก็ไป
ครับ
วัดท้องถิ่นเราก็ไปครบเนาะ วัดบ้านสว่างเราก็ไปนี่เมื่อกี้มาเต็บกบบ้านลูกเขยเขาเพิ่ง
ครับ
ต้นผ้าป่าเพิ่งมาก็เลยเพิ่งตั้งได้วันเดียวเองก็เลยพอดีเก็บตกก็เลยเก็บรวบรวมไปพอได้ค่าลงทางนิดหน่อยไม่ได้บอก
ครับ
นะครับไม่ได้บอกผ่านนะครับเพราะเรามีน้อยทำน้อยไปนะครับ
ตามกำลัง
คือเราไม่ได้จัด แบบว่ามาแล้วก็ไปนะครับอยู่บริเวณนี้
ครับ
คือซ้ำที่เก่าเลขที่เดิมก็อยู่บริเวณนี้นั่นเอง ดูห้าหนึ่งสองก็เชื่อมหลักหน่วยมาห้าหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งปั๊บ ข้างบนเขาเชื่อมเจ็ดเจ็ดสามปั๊บเข้าหกปั๊บ ถ้าเข้าหนึ่งก็ไม่เกินไม่รอดนะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหรือจะไปหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรก็ว่าไป จุดนี้ก็เป็นจุดฐานอยู่ยังไม่หลุดนะ ถือว่าตัวเลขยังไม่หลุด ถ้าหนึ่งมาอีกก็ไม่เกินหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งห้าไม่เกินสามตัวนี้ถ้าไปดูกับกรอบแปดหลักแสนก็ คือถ้าเขาไปบีบว่าแปดละจะมาหลักแสนผมว่าก็ไม่น่าพลาดนะ ฮะ
กรอบนี้แหละอ่ะ
อันนี้สามเจ็ด สามเอ้ยเจ็ดสามเจ็ดคือเป็นเป็นอันนี้เป็นหลักหลักหน่วยเนาะเอ้ยหลักสิบพอเขามาเข้าหกพอเป็นหกหนึ่งรับ ตัวต่อไปเห็นไหมเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าอะไรอยู่ตรงนี้หมดสี่เก้า น่าจะอยู่ในอาจารย์แม่หมดเลยอยู่บริเวณนี้
มีแค่นั้นแหละ
ไม่ว่าหนึ่งกับห้ากับสี่กับเก้า หนึ่งกับเจ็ดเราจะใส่เจ็ดซ้ำหรือจะให้ทดเอาโดยความรู้สึกดีไม่รู้
ไม่ต้องทดเลยใส่เบิ้ลไปเลย
นะครับอยู่ประมาณนี้
<laughs> หนึ่งกับเจ็ด
คือเบื้องต้นนะสองแปดถือว่าชัวร์ไม่งั้นก็เก้าสองเลขล่างนะ
โอเคครับผมครับ
เลขล่างผมก็ให้ประมาณนี้ละ สองเจ็ดจ้ะเออถ้าชอบสองเจ็ดก็ไม่ว่า มั่นใจว่าเจ็ดมาอีกรอบก็จัดจัดลองดู นะครับเป็นไปได้ ต่อยอดกฐินลงท้ายสองเจ็ดก็ลองดูนะเพราะว่าให้แต่ได้สองตัวเดียวก็ถือว่าหรูแล้ว น่าจะเล่นง่ายนะประมาณนี้ซื้อง่าย
ล่างไปก่อนนะจ๊ะ
เออล่างไปก่อนบนเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยโมเมเอาก็ได้ขึ้นมา
ครับอืม
คำว่าสาแก้วก็สี่เก้าท้องฟ้าก็ห้า คำว่าละลูสองพยางค์นี่ตัวเติมเลขสองในตัวเดียว นะครับที่ นี่คือภูเขานะครับที่ช่องที่จะขึ้นมาทางบุรีรัมย์หรือเปล่า
ใช่ครับเขตติดต่อ
ตรงช่องอะไรช่องละลูกผมก็เรียกช่องละลูกเหมือนกัน
ถ้าใครเคยผ่านเข้ากทมไปเส้นนั้นก็จะรู้จัก
อ่า ก็จะมีต้นไม้อยู่แล้ว
ครับมันใกล้มาถึงสุรินทร์แล้วครับปราสาทเรา
ดินดินนี่แหละผมแปลไม่ออก